เฮ้ทุกคนครับ เราเคยเจอแมวตกปลากันแล้วนะครับแต่ผมไม่ใช่แมว ผมคือน้องหมา และนี่คือน้องหมาตกปลาครับช่วงนี้ตกปลาบ่อยมากเลยผมว่าผมจะไปเอาดีด้านตกปลาแล้วเนี่ยนี่คือเกมตกปลาที่มีความผสมผสาน ห้ามตกน้ำนะครับคือเกมนี้ผมเห็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นเกมที่อยู่บน Steam นะครับมีรีวิวแง่บวกจำนวนมากๆมากๆเลยนะคนชอบกันเยอะเลยมาลองเล่นดูนะครับคือมันเป็นเกมออนไลน์นะเล่นออนไลน์ได้แต่ว่าผมสร้างห้องเล่นแบบคนเดียวดูก่อนนะครับ ว่าเกมเป็นยังไง มีเบ็ดตกปลาอยู่ตรงนี้ หยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมาแล้วก็ โยนลงไป น้องหมาก็ตกปลาไป ตกปลาหมาหรือแมวมันก็เหมือนแมวได้นะ แล้วยังไงอ่ะอ๋อกินแล้วกินแล้วดึง3 2 1คือ ค้างไว้ แล้วยังไง อ๋อกดได้พังกดได้พัง โอเคแค่นี้ใช่ไหม ไม่ยากได้ปลา บูกิล 15.15 เซนติเมตรมีปลาที่จับได้มีอ๋อแต่งตัวได้อ้าวนี่ไง แมวตกปลาขอแมวหน่อยแมวแมวแมว อ๋ออันนี้คือหมาอันนี้คือแมว <laughs> อันนี้เป็นแมวอยู่แล้วโอเคอ๋อเปลี่ยนลายได้ด้วย อู้อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักนี่เป็นไงครับผมคือแมวครับผมไม่ใช่หมา ผมจำผิดนึกว่าตัวเองเป็นหมา Sell bait ตรงนี้คือที่ขายเหยื่อ ซื้อหนอนได้ แล้วก็มีอันนี้คือเอาไปขาย กด B เปิดดูว่าอ๋อมีเหยื่ออะไรอยู่บ้าง ตอนนี้ใส่อันนี้อยู่ โอเคครับตกต่อฮะ โยนไกลๆหน่อยได้ไหมอ๋อต้องกดค้างไว้ เอาละ ปลาที่อยู่ในน้ำตรงนี้ มากินเหยื่อเราเร็ว เร็วสิเร็วกินแล้วกินแล้วกินแล้ว3 2 1กดค้างไว้แล้วก็ พังตรงนี้ แล้วก็ลากมาไม่ยาก ตกไม่ยากตกไม่ยาก โอ้ ทำไมมีแต่ตัวเล็กๆไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อันนี้คือจับแล้วก็ปลามาขายโอเคครับอ๋ออันนี้คือ tutorial ออกจาก tutorial เลย และนี่คือโลกของความจริงล็อบบี้นะฮะถ้าเกิดเล่นออนไลน์ก็จะมีเพื่อนๆอยู่ ไปตกปลากับเพื่อนๆได้ผมว่าไปตกนู้นดีกว่าแมวตกปลาเวอร์ชั่นแมวตกน้ำ ตกริมทะเลตรงนี้แหละชายหาดตรงนี้เลยมีฉลามอยู่ไหม ฉลามมากินเหยื่อเราหน่อย วันนี้อากาศดีจังเลยครับที่ทะเลตรงนี้ผมเคยมาว่ายน้ำเล่น และผมเคยโดนฉลามงับไปทีนึงแต่ผมก็หนีไม่ได้ครับเพราะผมมี9ชีวิตผมใช้ไปแล้ว1ก็เหลือ8ครับผม ฉลามตัวนั้นจะมากินเหยื่อผมไหมผมอยากแก้แค้นเหลือเกินถ้าผมตั้งตัวได้วันนั้นผมน่าจะกัดหูฉลามไปเห็นเขาบอกว่าอร่อย รอนานมาก มีเขย่าเบ็ดไหม กดเช็คตุ้ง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  ไม่กินเลย โอ้กินแล้วกินแล้ว3 2 1ลากมาลากมา พัง พัง ลากไปโอ้โหเกือบ ตัวใหญ่แน่เลย โอ้ <laughs> ฉลามหัวค้อนความยาว363เซนติเมตร นี่คือตัวแรกที่ออกมาจาก tutorial เห็นไหมบอกแล้วความชำนาญของผมเย้แรงขึ้นครับ นี่ฉลามหัวค้อนครับผม ฮะ นาย <laughs> ฉลามแดดเดียวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมตัวนายแบนอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่คือความผสมผสานระหว่างแมวตกปลาแล้วก็ Animal Crossing นะครับ มันเหมือนกันมาก เฮ้ยกินแล้วเหรอทำไมเร็วจัง3 2 1ลากมาเลย4ครั้ง1 2 3 4 1 2 3 4 5 6นี่ก็ตัวใหญ่นี่ก็ตัวใหญ่ ฮะ ม้าน้ำ ม้าน้ำทำไมมันสู้จังเลยเมื่อกี้ตัวนายเล็กนิดเดียว เอาใหม่ขอฉลามขอฉลามอีกรอนานแล้วนะ เหยื่อน่าจะเน่าไปแล้วนะ ยังไม่กินอีกเหรอ กินหน่อยเฮ้อะ1 2แล้วก็1 2รอตั้งนาน โอ้ปลาอะไรเนี่ย ปลา grouper นะครับ large grouper 181เซนติเมตร <laughs> ปลาแบนอีกแล้วอ่ะ ดึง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 น่าจะตัวใหญ่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ลากมา ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม เอ๊ะอีกแล้วมาน้ำเอาปลาที่ได้ไปขายฉลามเก็บไว้ก่อน อันนี้ไป8บาท20บาท28บาท41บาทอ๋อขนาดตัวไม่เท่ากันใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเสียงมันประมาณอย่างนี้มาแล้วมาแล้ว คือติดฟิชไงตอนเนี้ย อีกแล้วเหรอตัวเล็กมากเลยอะ small angel fish 18เซนติเมตร1 2 3 4 1 2 3 4 5ลากมาเลย เหมือนจะไม่ใหญ่มาก นี่คือฉลามแน่นอน dog fish ฮะเบ็ดตกปลามีให้เปลี่ยนไหม เหยื่ออยู่ไหนนะเหยื่ออยู่ตรงนี้ อ๋อหยิบได้แค่ทีละ5ตัว หยิบเผื่อไม่ได้ กินแล้วเร็วจัง โอ้ตัวเล็ก อยู่ไกลด้วย1 2 3 4 5โอ้เล็กมาก อันนี้คือ herring 42เซนติเมตร เย้แรงขึ้นอีกแล้วแรงที่4แล้วฮะ มีแต่ตัวเล็กตัวเล็กโอ้โหอะไรเนี่ยรองเท้าเก่า เพื่อ ตกให้นอนหมดก่อนเหลืออีก2ตัว มีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆไปไหนหมด หรือต้องเปลี่ยนเหยื่อ Angel Fish อีกตัวหนึ่งฮะ อะไรเอ่ยหอย Oyster โอ้เซ็งเลย ไปลองดูซิมีอะไรอีกบ้าง โอ้อะไรเนี่ย What อ๋อเด้งได้เห็ด อ๋อตรงนี้มีบ้านอยู่ เข้าได้ไหมบ้าน เขาได้อ๋ออควาเรียม อย่าบอกนะว่าเอาปลามาใส่ได้หยิบปลาตัวนี้ แล้วก็เอามาใส่ นี่ไง <laughs> เฮ้นายได้อยู่บ้านเราแล้วออกได้ไหมเนี่ยแล้วตู้อันนี้คือตู้ โอ้ Catcher Cola มีโอกาส boost ด้วยเหรอเพิ่มโชคแบบ ultra 25% ในการจับ150 บาท เพิ่มโชคมา ตังหมดแล้วฮะ แป๊บเดียว อันนี้บ้านใคร เป็นฮับ What โอ้นี่ไงต้องปลดล็อกก่อนมีลายเส้นด้วยอ๋อโอเคครับมีที่ตกต่างๆอ่ะมา กินก่อนกินก่อนเพิ่มโชค กินไปเลย เอาละดื่มแล้วจะมีโชค และปลาจะตัวใหญ่ขึ้น1 2 1 2 3อันนี้น่าจะธรรมดา ตัวเล็ก Atlantic Salmon 58 เซนติเมตร โอ้โหปลานีโม่ <laughs> 12 เซน โอ้กินแล้วกินแล้ว โอ้ตัวเล็ก1 2 3 4ปานกลางฮะ อันนี้คือปลา bluefish 111 เซนติเมตร1 นาทีจะหมดแล้วเหรอ โอ้โห boost หมดเร็วมาก bluefish ใช่ไหม small tuna 148 เซนติเมตร โอ้โหหอย โอเคหมดแล้วเหรอหมดแล้วโอ้โห นี่คือแมวตกปลานะครับผสมกับ Animal Crossing ก็กลายเป็นแบบนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ อ๋อดูปลาก่อน นี่ปลาตัวใหญ่ที่สุดที่ผมตกได้คือตัวนี้ เอ๊เป็นไง เห็นไหมครับนี่ปลาแบนครับผมปลาแดดเดียวฮะ <laughs>